สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะวันเสาร์ที่ สิบ นะฮะมิถุนายนนะครับ เรามี Articuno นะครับ อ่าเป็น Articuno Shadow นะครับ ก็ จะปล่อยมาทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ก็คงเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ต่อไปวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะเจอ Articuno อ่า Shadow นะครับ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดเมื่อไหร่ วันนี้ก็มาเป็นวันแรกแล้วพี่ผมผมอ่า วันนี้ก็มาเป็นวันแรกนะครับ ว่าผมก็มีโอกาสได้ไปตีนะครับเมื่อกี้นะฮะ ถ้าเอาจริงๆก็สี่คนเนี่ยลงสบายๆนะครับ แต่ถ้าใครเก่งแบบดันตัวเยอะมีเมกาอะไรก็ ว่ากันไปครับ สามารถ ตีอ่า สองคนอย่างเงี้ยก็ลงอยู่นะครับ แต่สี่คนสบายๆนะครับสี่คนสบายๆไปไปตีกันได้นะฮะแต่ว่าก็ควรจะมีหิน Purify ด้วยนะครับ Purify Gem นะ อ่าใช้ในการดับโมโหของของพี่เขา นะฮะคือให้เขาใจเย็นนิดนึงนะครับ ก็โปเกมอนอย่าง Articuno เนี่ยนะครับเป็นโปเกมอนบินบวก บวกกับ น้ำแข็ง นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะแพ้นะครับ ท่าหินนะครับ แพ้ท่าหิน แพ้ท่าไฟ นะครับท่าหินนี่แพ้สองเท่าเลยนะครับ แพ้ท่าไฟ นะครับ แพ้ท่าไฟฟ้าและแพ้ท่าเหล็กครับผม นะฮะแล้วเขาจะทนดินนะฮะทนท่าดินนะทนมากๆเลยท่าดิน แล้วก็ทนท่าแมลงและทนท่าพืชนะครับ อ่ะก็ในส่วนนี้ก็แนะนำนะฮะตัวที่จะเอาไปตีเนี่ยนะครับถ้าเป็น Mega Aerodactyl ได้จะดีมาก ติดไปหนึ่งตัวครับ Mega Aerodactyl นะครับผม นะครับโดย Mega Aerodactyl เนี่ยแนะนำเป็นท่า Rock Throw Rock Slide นะครับ Rock Throw Rock Slide นะฮะมันจะไป boost พลังให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้ว Mega อีกหนึ่งตัวนะฮะที่แนะนำนะฮะก็คือ Mega Blaziken ครับ Fire Spin Fire Spin Blast Burn แต่ว่า ตัวที่ผมแนะนำให้ทำ Mega เอาไปตี นกน้ำแข็งเนี่ยนะครับ Shadow เนี่ยผมแนะนำเป็น Aerodactyl ตัวเดียวพอนะครับผม แล้วโปเกมอนนะครับที่สามารถนำไปตีได้นะครับ นะฮะก็จะมีตัวแรกเลยแลมเพอรอสนะฮะใครมีบ้างครับ นะฮะโปเกมอนหินสุดแกร่งตีแรงสุดๆนะครับ ก็ถ้าเลือกเป็น Smack Down แล้วก็ Rock Slide นะครับผม แล้วตัวที่สองครับถ้าคุณไม่มีนะครับจัดทีมไปเลยไลพีเลียเต็มหกตัวอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าเป็น Smack Down แล้วก็ Rock Wrecker นะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เทพเทราคิออนนะครับ ถ้าก็ Smack Down Rock Slide นะครับผม แล้วก็เพิ่งมี เอ่อ Community Day ไปหรือเปล่านะฮะกิกาลิตนะครับผมถ้าก็เลือกเป็น SmackDown Meteor Beam นะครับผม แล้วก็ไทแรนทัมนะครับโปเกมอนไดโนเสาร์ทีเร็กนะฮะ เป็นโปเกมอน หินมังกรฮะอันนี้ต้องระวังหน่อยหนึ่งนะครับถ้าก็เลือกเป็นล็อกโท Meteor Beam นะฮะแล้วก็น่าจะมีกันทุกคนก็คือไทแรนิต้าครับ นะฮะหรือว่าเจ้าก๊อตจิของเรานะฮะถ้าเลือกเป็น SmackDown Stone Edge นะครับในการจัดตัวนะครับถ้าใครมีนะครับอย่างมีก๊อตเนี่ย หกตัวก็จัดก๊อตหกตัว ถ้ามีตัวอื่นที่เรียงลำดับนะครับอย่างแลมโพ แลมเพอร์ดอสเนี่ยนะครับถ้ามีหกตัวก็จัดหกตัวครับ นะฮะถ้าดันมานะ อ่าสมมุติเราดันแลมโพลอสมาสองตัว มีไลพิเลียหนึ่งตัวเนี่ยเทอราคิออนก็เสริมเข้าไปอะไรประมาณนี้อันนี้คือการจัดตัวไปตีนะครับ คือถ้าให้มัน auto จัดเนี่ยบางทีมันจะจัดตัวเป็น อ่าตัวที่ทนทนท่าตอนนั้นๆมานะฮะก็ ของผมก็ไปตีนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปนะฮะผมไปตีนะฮะเข้าไปตีห้าตัวนะฮะไม่ได้จัดไม่ได้อะไรเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวตัวรองๆเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่ายืนเฉยๆนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม มามาดูกันครับขอโหลดเกมแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็เป็นตัวแรกที่ได้เจอเลยนะครับก็มีโอกาสได้ไปตีเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนี่ฮะ ยิ้มเป็นอย่างงี้นี่ Articuno ครับจาโดครับ นี่ฮะมาแล้วนี่เข้าไปแล้วสี่ นะฮะพวกผมเองอะแหละนี่ฮะโยนไปแล้ว นี่นะฮะนี่ล่นเวลาลงมาหน่อยเหลือสิบสี่วิครับ มีทั้งหมดห้าคนนะครับในการเข้าตีครั้งนี้แล้วก็อย่างที่บอกครับที่ตีจริงๆก็น่าจะมีแค่สามนะฮะที่เหลือก็ยืนเฉยๆ <laughs> นะครับอ่ะมาแล้วนี่นะ ชาโด Articuno เจอกับก๊อตจีนะครับไทแลนิต้าไปนี่ฮะคือผมไม่มีเอ่อ Mega Aerodactyl นะครับไม่ได้ใส่ตัว Mega เลยนะครับเอ้ยรู้สึกมี Mega ตัวหนึ่งนะครับเป็น Mega ชาลิสานะครับ พัฒนาร่างทิ้งไว้นี่โอ้ยเจอเข้าไปครับ อือท่า Blizzard คือ Blizzard เป็นท่าแรงที่สุดของตัวนี้แล้วนะครับต้องระวังนะฮะ นี่ฮะ Blizzard นี่โอ้โหโดนไปนี่น็อกเลยนะฮะ Blizzard นี่ท่าแรงจริงนี่ตอนนี้น้องเขายังไม่โกรธนะฮะ ก็ตีไป นะครับจนเดี๋ยวพอพลังน้องเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ แหมคุณน้องจะโกรธนะฮะโดยจะมีขอบม่วงขึ้นมานะฮะ ถ้าเป็นแผลนี่แผลกัดหนองนะฮะขอบม่วงแล้ว <laughs> นี่ฮะก็ตีไปอันนี้เป็น อ่าโอ้โหโดนดูดิโดนวิสาดไปดอกหนึ่งนี่แบบ หายวาบไปเลยนะฮะนี่เอาเมติออบีปล่อยทันหรือเปล่าครับ กิกะลิตก็ไม่ทันนี่น้องโกรธแล้วน้องโมโหแล้วนะฮะเราก็ต้องโยนหินไปนะฮะ เนี่ยมันจะมีหินอยู่ซ้ายมือเห็นไหมฮะอ่าตอนนี้ผมยังไม่ได้โยนนะ อ่าเราก็ต้องโยนหินไปเนี่ยกดโยนหินไปครับปึ้ง อ่าน้องหายโกรธโอ้โหดู แล้วโยนโยนโยนไปเลยครับเพราะว่าเราตีจบเราจะได้หินอีกนะครับไม่ต้องไปหวงหินครับนี่โยนไปอีกหนึ่งดอกครับ แล้วก็ปล่อยไปครับล็อกเวเกอร์ครับ โอ้โห มันแรงมาเมกาชาลิสาดมานี่ฮะนี่ฮะตอนนี้เอ้ยนี่น้องหายโกรธไปแล้วนะฮะน้องหายโกรธไปแล้วจริงๆตัวอื่นก็โยนหินเหมือนกันนะครับตอนน้องโกรธนี่โอ้โหแรงมากจริงๆนะครับต้องมีหินต้องมีหินใช้ไปเถอะครับ หินหาง่ายอยู่นะครับตี ลูกสมุนสี่เสาก็ได้ละหนึ่งอันนะฮะตีบอสชาโดก็ได้ละนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าได้กี่อันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการจับด้วย นะฮะ Articuno จับยังไงนะฮะ อ่าก็นี่ฮะตีไปใช้เวลาพอสมควรนะผมเปลี่ยนชุด นะฮะเปลี่ยนชุดนี่หมายถึงโปเกมอนผมหมดสติเกลี้ยงเลยนะฮะเนี่ย นะฮะเวลาหมดสติอย่างนี้เวลาตีบอสนะครับให้กดเข้ารีจอยเข้าไปเลยนะฮะรีบๆเข้าไปช่วยเพื่อนหน่อยนะฮะไม่ใช่ยืนค้างอยู่หน้าเมื่อกี้นะไม่เอานะฮะเอาเปรียบเพื่อน นี่ฮะมาแล้วฮะพี่กระทิงฮะ <laughs> เทราคิออนครับ ตีไปครับปล่อยล็อกสไลด์ไปเรื่อยๆครับ นี่ฮะคือยังไงตีลงแน่นอนครับ สามคนถ้าดันตัวมาแกร่งๆก็ลงนะฮะแต่ว่าถ้าเอาสบายๆก็สี่คนลงแน่นอน นะฮะถ้าเคี้ยวๆหน่อยก็สองคนนะฮะแต่ยังถึงต้องขนาดนั้นเลยนะฮะมันเปลืองยา นะครับเอาตีไปครับนี่โอ้โหครับ เมลเมตันนะครับเมลเมตันตัวนี้ก็ใช้งานดีนะครับก็ สามารถแลกกล่องดำได้ใคร อยากรู้ว่าได้เมลเมตันยังไงนะฮะก็ search คำว่าแลกกล่องดำในช่องก็ได้นะครับก็จะมีนะฮะ แลกกล่องดำกับโปเกมอนโฮมได้แล้วเดี๋ยวนี้สบายๆมีวิธีการให้เสร็จสรรพนะครับ เอาตีไปปล่อยล็อกสไลด์ไปโอ้ยดูดิ อืมแล้วนี่เอาอะไรมาเนี่ยเอาโอ้โหตายแล้วนี่ดูมันจัดมากาวดอนมาแล้วเจอท่าบลิซาร์ด <laughs> ตายสิครับ ไม่เหลือแต่นี่ใกล้ละใกล้ละแปดสิบวิละนะครับก็ลงแล้วครับไม่มีปัญหา นี่ฮะนี่เอาตัวอะไรมาหายโอ้นี่ฮะ นี่เฮลิโกเดี๋ยวมีมีตีบอสนะนี่เฮลิโกอ่าน่าจะเป็นหลังวันที่สิบห้าเรียบร้อยครับ ลงไปแล้วนะฮะ นี่ฮะโอ้โหได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดอือนี่ฮะ ได้โอ้โหโกรธโกรธพี่คริสโกรธโอ้ยโมโหอย่างแรง นี่ฮะมาดูนี่ยูวินได้โอ้โกรธได้ราสเบอร์รี่เก้าครับรีไวท์หก Articuno เอ็กซ์ แอล Candy ครับ โอ้โหไม่ได้หินอ่ะอ๋อแสดงว่าของผมหินยังเหลืออยู่ก็เลยไม่ได้นะครับหินน่าจะเหลืออยู่ถึงสิบนะครับนี่มาแล้ววิธีการจับนะฮะก็ใช้เบอร์รี่ทอง แล้วก็กดที่โปเกมอนค้างไว้นะครับ นี่ผมก็ไม่ได้กดได้เกิดอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ดูใหม่ นะฮะกดที่โปเกมอนค้างไว้ให้วงกลมสีแดงเนี่ยมันเล็ก นะฮะลงไปในหน้ามันเลย นะฮะอย่างเมื่อกี้ผมวงไว้แล้วนะฮะแล้วจังหวะที่โยนก็คือจังหวะที่เขาตีแบบนี้แล้วก็โยนสวนไปนี่นะฮะ แล้วเขาจะมีจังหวะที่บินขึ้นกับบินลงนะฮะถ้าใครไม่ถนัดตอนเขาบินขึ้นอย่าโยนนะครับอย่าโยนนี่นี่กด กดไว้กดนี่เล็กขนาดนี้แล้วรอครับเนี่ยเขาอยู่ข้างบนเนี่ยถ้าไม่ถนัดอย่าโยน นะครับเปลืองบอลมากนะครับบางคนโยนไม่ถึงเนี่ยรอเขามาอยู่ข้างล่างแบบนี้อ่าขึ้นไปแกะ อยู่ข้างล่างแบบนี้ครับแล้วก็ตีปุ๊บโยนสวนปั๊บนี่เรียบร้อยนะฮะ อ่าเอาเทคนิคไปใช้นะครับสำหรับมือใหม่ยังไงก็จับติดแน่นอนครับ แต่ถ้าไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ